1 2 3 4 5โอเค5ตัวครับ เอาดิ มาดิเวลพันอ่ะ5ตัวให้ลุมเลย
I'm the baddest.
สวัสดีทุยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ Channel นะครับทุยขอต้อนรับสู่ GR Channel นะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับเกม ARK Survival นั่นเองนะครับ ผมอยากจะบอกก็คือว่าผมไปจับเกมนินจาเนี่ย ของซาโตชิมานะฮะเพราะว่า มันเนี่ยโคตรเทพ เทพยังไงก็ แบบนี้ <laughs> อย่างนี้ไง เป็นไงครับเทพอะฮะ เป็นไงฮะ ผมจะไม่บอกนะครับว่าจับมาได้ยังไงแต่ว่าบอกคำเดียวว่า โคตรโหดนะครับไป เกคงงะไป ดูครับเดินก็เร็วนะฮะเท่ก็เท่ ดูศพนั่น ไปครับ คือ เนี่ยคือถ้าผมสิงร่างเกโคงะตัวนี้ได้ผมสิงแล้วเนี่ย แหมสิงไม่ได้นะไม่เป็นไรครับเกโคงะเวล400เนี่ยตัวนี้โหดมากๆครับ เราจะเอาเกโคงะเนี่ยไปสู้กับทุกตัวที่ขวางหน้าเราเลยนะฮะ ไม่มีตัวไหนที่ตัวนี้ฆ่าไม่ได้ ไปเราเจอเหยื่อเจอเหยื่อ เดี๋ยวเอา เป็นโหมดก้าวร้าวไปเลยแล้วก็ตามมาแล้วก็ไปฆ่ากับ โปเกมอนตัวอื่นกันไปเอาเร็ว สวยงามเกโคงะของเราดีแบบ ช่างเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง เอาตัว ARK ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นู่นไง เกโคงะ จัดการเอาไปตีตัวอะไรมาเนี่ยฮะโน่นตัวนู้นโอ้โหดูโคตรเร็วอ่ะว้าวเป็นไงครับ ดู speed การวิ่งการเดินอะไรโหผมยอมรับเลยนะตัวนี้โหดมาก เดี๋ยวตั้งเป็นโหมด ก้าวร้าวเป็นกลางแล้วก็เป็นโหมดนิ่งเฉยก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะฆ่าคนอื่นหมด นี่ฮะผมเจอเจ้าตัวเนี้ย ผมกลัวมันตายอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ใช่มังกรนะผมกลัวเกคงะตายครับ แต่ว่าทำไงดีแป๊บนึงครับกำลังคิดอยู่ว่า สมควรไปสู้ไหม มา ผมว่าคนไม่ โอเคไปครับ จะไปตรงไหนดีครับมีใครแนะนำว่าตัวไหนโหดๆไหมฮะสามารถแนะนำได้นะว่าให้ไปสู้กับตัวอะไรครับตัวเกโคงะตัวนี้นะไป ตอนนี้เราก็เอาตัวที่เราเจอในแมปก่อนละกันนะครับก็ถ้ามีใครแนะนำอะไรมาก็จะ เอามาเพิ่มนะฮะเช่นมังกรตัวนี้โอ้โห บอกเลยว่าโหดนะโหดมาก ตัวนี้หลับอยู่โอเค ผมลองให้เกโคงะตีตัวนี้ดิ เป็นกลาง ตี อ๋อคือจะไม่ตีใช่ไหมเพราะว่า เอาตีตัวไม่หลับก็ได้โอ้ทีเดียวโอ้ได้อยู่ได้อยู่ไป ยังมีไหม นั่น มันพ่นไฟมาเกโคงะตีดิ ตัวนู้นน่ะอีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาเลย มังกรก็มังกรดีฮะเฮ้ย ผมจะโดนตีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มีอีกไหม ตัวนั้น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 นี่ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยยอ มีตัวนี้เฮ้ยสองตัวนี้สองนี้กำลังตีกันอยู่เกคงงานจัดการดิโหมดก้าวร้าว ก้าวร้าวก้าวร้าว ตีเลย ขอแจมขอแจม มีอีกไหมมีอีกไหมเฮ้ยเราเจอเกคงะ โอ้โหเจอเป็นญาติด้วยผมเป็นตาแดงด้วยนะโคตรโหด ของเรานี่แบบ ตัวสีขาวนะแต่ตัวเล็กกว่าด้วยโอเคไม่เป็นไรครับตัวนี้โหดกว่า มากๆครับ <laughs> คือใช้ท่าทีนึงนี้ 25,000 25,000 ครับ โอเคมีตัวอะไรอีกไหมฮะ คือผมอยากให้มันสู้กับตัวโหดๆนะครับคิดไม่ออกว่ามีตัวอะไรบ้าง เอาเนื้อมาดิ ไป เฮ้ยผมเจอ พีวุยล่างต้นไม้ชื่ออะไรนะ ลีฟอนลีฟอน ลีฟอนลีฟอนเดินไม่รู้เรื่องตายเลยเว้ย <laughs> ไปไปไป ถ้าสมมุติว่าผมลองเอา เจอกับตัวนี่ มังกรมังกร ไปมังกรอีกมังกร มังกรมังกร บอกเลยว่าไม่ได้ตีอ่ะเกคงเราเร็วดุจสายฟ้า คือมันสมเป็นนินจาครับผมชอบตัวนี้มากๆครับ นี่ <laughs> ไปไอเสือป่ะ ตามป่ะ คือฆ่าทุกตัวได้ครับตัวนี้เป็นเกโคงะเทพก็ว่าได้นะฮะ ตัวอื่นนี้เป็นตาสีแดงนะตัวนี้ตาสีขาว ฟูจิบานะฟูจิบาเนะฟูจิดาเนะตัวอะไรอะ ฆ่ามันดิ ผมต้องตั้งเป็นก้าวร้าวอ่ะมันถึงจะแบบโหดอ่ะเนี่ยนี่ มีอีกไหมฮะมีอีกไหม นี่ มีก้าคามงคาแม็กก็มาเถอะฮะไม่กลัวครับเจอตัวนี้เจอเจ้าคงงานตัวนี้ครับดูมันเดินเร็วแล้วก็มันเดินบนน้ำได้ไหม โอ้โหมันเดินบนน้ำไม่ได้ แต่มันเดินในน้ำเลย ไม่เว้นแม้แต่ เจ้าจิ้งจอกน้อย จิ้งจอกน้อยก็ตายนะ คือมีอะไรอีกไหมแบบ ตัวโหดๆอะอ๋อผมโดนพิษผมโดนพิษผมโดนพิษ เกโคงะช่วยด้วยลูกพ่อ ฮัลโหล ทำดีทำดี <laughs> ผมชอบมากเลยนะ skill การตีของมันเนี่ยมันก็หมุนตัว คาราเต้ช็อปนะ โอ้ทำไมตัวนี้อึดจังตีมึน นิมเฟียนิมเฟียนิมเฟียก็ตายครับบูสเตอร์ ตัวนู้นก็ไม่รอด ตัวนู้นก็ไม่รอด ตัวนี้ก็ไม่อยู่ เปลวทุกตัวครับ อยู่น้ำแข็งเหรอเฮ้ยผมเจอคาแม็กครับ เกโคงะมานี่ก่อนเร็วฮัลโหลเกโคงะ <laughs> คือมันเก็บคือมันฆ่าทุกคนเลยอ่ะคือมันฆ่าทุกตัวที่ขวางทางมัน แหมลูกพ่อนี่ช่างโหดร้ายจริงๆเลย อ๋อไปไหนแล้ว เอาเกโคอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยมันตีตัวอะไรอ่ะ2 ที เฮ้ยมันตีกับคาแม็กอยู่ครับคาแม็กตีที700โอ้โหเอาแล้วครับศึกแดงเดือดนะฮะคาแม็กก็ไม่รอด <laughs> สุดท้ายคาแม็กก็ไม่รอด นี่คอยาวคอยาวคอยาวตีคอยาวตีคอยาว <laughs> ไปเลยลูกพ่อทีเดียว แต่คอยาวเวล1อ่ะสู้ได้สบายอยู่แล้วไปดิไซโทรไอ้ไทยเนี่ย ไปครับ มีตัวโหดกว่านี้ไหมมีตัวโหดกว่านี้ไหม ฮัลโหลคืออยากให้มันสู้กับทีเล็กมากเลยฮะ น่าจะสูสีอยู่นะผมว่า โอเค ไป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 มีอีกไหมแบบ โหดๆอ่ะเดี๋ยวเข้าป่านี่เผื่อเจอตัวโหดๆเลย ไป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  come on ลูกพ่อ <laughs> ผมชอบมากโคตรเท่ ทั้งเท่ทั้งหล่อทั้ง skill แรงทั้งเก่ง ไม่มีตัวอะไรจะโหดกว่านี้แล้ว เกโคงานนี่ไง ไปเลย ผมจะต้องทำยังไงฮะที่จะต้องเจอตัวโหดๆเนี่ย มีใครรู้อะไรหรือว่าแนะนำได้นะฮะใต้คลิปเลยไปตอนนี้เรา เอาเกโคงะเนี่ย โชว์โหดนะครับ คือมันฆ่าทุกคนแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ไอเบลสพุตเนี่ยฮะ จัดการมันลูกพ่อ จัดการมัน จัดการมัน ผมต่อยทีเดียวก็ตายแล้ว <laughs> อะไรก็คิดว่าจะโหด มาเลยลูกพ่อมา เฮ้ยตัวนี้ กระต่ายไว้เท่าไหร่เวล14เหรอ เวล14เหรอ14เหรอ <laughs> โอ้ผมว่ามันโหดเกินไปอ่ะ มันฆ่าได้ทุกตัวเลย โดนแล้วผมโดนแล้ว โอ้โห ทีเดียว นี่ขนาดเกโคงะป่าเหมือนกันนะฮะ นี่ตัวแบบ400ตัวเท่ากันเลยเนี่ยฮัลโหล เนี่ยโอ้โหตัวเล็กมาก เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่ไหม อ้าวตาย ทีเดียวอีกแล้ว ผมลองเปลี่ยนนะเกโคงะป่าเป็นเวล500แล้วฮะ จัดการพ่อ เอาแล้วรอบนี้สูสีอยู่ครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเลือดเยอะ กำลังจะชม โอเคผมลองเอาเกโคงะเลเวลตันมาสู้กับเกโคงะของผมเนี่ย ใครจะชนะครับมาเลย เอาแล้วครับโอ้โหเกโคงะเวลตันมาครับมาอย่างสวยครับเปิดตี 2,000 นั่นเองนะเฮ้ยผมโดนเดี๋ยวกรรมการไม่เกี่ยว <laughs> มีใครโหดกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวผมลองเอาเกโคงะ ป่า เวลพันเนี่ย ประมาณกี่ตัวดีฮะ เอานี้ไม่เกี่ยวนี้ไม่เกี่ยว ฝากก่อนโอเค เดี๋ยวผมเอาเวลพันเนี่ย1 2 3 4 5โอเค5ตัวครับเอาดิมาดิเวลพันอ่ะ5ตัวให้ลุมเลย <laughs> เอาดิเอาดิศึกแดงเดือดครับเกโคงะ เฮ้ยเดี๋ยว เอาดิครับเกโคงะของผมกับเกโคงะอีก5ตัวเลยฮะสู้กันใครจะชนะนั่นเองนะฮะเอาแล้วครับตีกันโคตรมันนะครับจังหวะนี้อย่าอยู่ดิเอาดิ เอาดิแต่ว่าถือว่าแบบเกโคงะของผมเนี่ยเสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมลองเอาตัวอื่นมาบ้างเลย เอามาตัวอะไรดีครับเอา เคราดอสเหรอ ผมลองเสก เจอกับ ไอ้นี้ไหม เจอกับพิกาจูไหม เอาไหมน่าสนใจอยู่นะเผื่อแพ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ย พิกาจูเลเวล400ออกมาเลย ไหนปิกาจู ปิกาจูปิกาจู ขออีกรอบหนึ่งครับปิกาจูเวล150อ๋อนี่ไงฮะเจอแล้ว ประเด็นคือ มันไม่ตีผมก่อนอ่ะ เอ้า อ๋อ โอเคผมรู้แล้วเกโคงะผมหลับอยู่นะเดี๋ยวผมขอกอไปตอนมันตื่นก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคตอนนี้เกโคงะผมตื่นแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้ว่ามันจะมาทำร้าย โอเคไม่เป็นไรผมต่อยชกไปละ ต่อยสลบไปละ ไปต่อเลยครับตอนแรกว่าจะเอาปิกาจูใช่ไหมฮะโอเคมา ปิกาจูเลเวล 500ก็เกโคงะ ก้าวร้าวดิต้องตั้งก้าวร้าวไปก่อน จัดการครับ กาจูเวล150ก็เวล500ก็ตายไม่เหลือซากไม่เหลือชิ้นดี นี่แหละฮะ โอ้โหปิกาจูหนี ผมลองเอากองทัพปิกาจูไปสู้กับเกโคงะดิ แบบปิกาจูสัก100ตัวอะไรเงี้ย ปิกาจูหนี ปิกาจูหนีโอเคเกโคงะไป ตีโอ้โห25,000ครับ อย่าบอกทีเดียวนะไม่ทีเดียวไม่ทีเดียวครับมังกรกัดครับเอาแล้วศึกแดงเดือดนะครับเจ้ามังกรกับ เกโคงะของผมเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปนั่นเองนะฮะ ไป ยังไงยังไง มังกรโอ้โหเวล180เกโคงะ เรียบร้อย เรียบร้อย วู้พิชิตมังกรได้วู้ ทั้งที่กูไม่มีส่วนร่วมเกโคงะมายืนด้วยกันสิ มายืนด้วยกัน มายืนตรงนี้เร็ว โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครมีอยากมีตัวอะไรให้ผมไปพิชิตหรือว่าไปสู้ด้วยกับน้องเกโคงะของเรานะก็บอกได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย หากท่านผู้ชมดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆกด Subscribe ยัง กด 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 หากกดแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย